ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1225 ตอน หลวงปู่สวง ไม่ผิดสัจจะกับลูกหลาน พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ อริยะองค์สวงสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุทธายะ อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง ประสิทธิเม สาธุ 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 อริยบุคคลผู้มีศีราจารวัตรที่งดงาม เปี่ยมล้นด้วยจิตใจที่เมตตาสูง ให้ความอนุเคราะห์แก่ผู้คนทั่วไป ไม่ว่าจะใกล้ไกลแค่ไหน ผู้ใดที่มีความศรัทธา และได้ไปกราบนมัสการหลวงปู่สวง แล้วประสบความสำเร็จในชีวิตนั้น มีมากมาย ด้วยเหตุนี้ จึงทำให้ผู้คนมากมายจากทั่วทุกสารทิศ ต่างให้ความศรัทธาหลวงปู่สวง และหลวงปู่สวง ยังเป็นแบบอย่างที่งดงามในการประพฤติปฏิบัติ เหมือนดั่งรั้วของชาติท่านนี้ ที่ได้รู้จักหลวงปู่สวงจากการแนะนำจากนายทหารผู้เป็นนายของเขา แล้วก็ยังมีโอกาสได้กราบหลวงปู่สวง จากการติดตามผู้เป็นนาย เขาได้เล่าเรื่องราวความประทับใจ ความศรัทธาที่มีต่อหลวงปู่สวงตั้งแต่แรกเจอว่า ครั้งเมื่อผมได้คอยติดตามนายไปไหนมาไหน ทำให้ผมมีโอกาสกราบนมัสการ พระเถราจารย์ดังๆหลายต่อหลายรูป มีอยู่วันหนึ่ง หลังจากได้ไปกราบพระเกจิรูปหนึ่งแล้ว ระหว่างที่เดินทางอยู่ เจ้านายได้ถามผมขึ้นมาว่า อยากรู้จักหลวงปู่สวงไหม ท่านเป็นพระ ที่ไม่ได้อยู่วัดนะ ท่านอาศัยอยู่ตามกระท่อมในไร่ในนาของชาวบ้าน และท่านชอบธุดงค์คนเดียวไปเรื่อยๆ การที่ใครสักคนหนึ่งนึกอยากจะเจอท่าน ใช่ว่าไปแล้วจะได้เจอนะ ถ้าไม่มีบุญจริงๆไม่ได้เจอหรอกนะ เมื่อผมได้ยินแบบนี้แล้ว มีเหรอที่ผมจะปฏิเสธไม่ไป ผมรีบตอบนายเลยว่า อยากไปครับ อยากไปเจอเร็วๆด้วย เจ้านายได้ฟังก็หัวเราะชอบใจ และบอกว่า ถ้าอยากเจอหลวงปู่สวง จะต้องปฏิบัติตัวให้ดี จุดธูป9 ดอก นั่งภาวนา ขอให้ได้กราบหลวงปู่ จึงจะสามารถได้พบได้เจอหลวงปู่ พอกลับถึงบ้าน ผมรีบอาบน้ำ แล้วเข้าห้องพระ ทำตามที่เจ้านายแนะนำมา เริ่มด้วยการจุดธูป9 ดอก ไหว้พระสวดมนต์ แล้วนั่งสมาธิภาวนา ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ผมได้เจอหลวงปู่ด้วยเถอะ หลังจากนั้นไม่กี่วันต่อมา ผมได้มีโอกาสเดินทางติดตามเจ้านายไปยังจังหวัดศรีสะเกษ ก่อนออกเดินทาง เจ้านายบอกให้ผมจุดธูป9 ดอก แล้วให้อธิษฐาน ผมจึงอธิษฐานจิต ขอให้ได้เจอหลวงปู่สวง พอเดินทางไปถึงบ้านละลม อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ก็ได้สอบถามชาวบ้านแถวนั้น จนทราบว่า หลวงปู่สวงพักอยู่ที่กระท่อมปลายนา ห่างจากบ้านละลมใกล้กับบ้านจบกอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ประมาณ3 กิโลเมตรกว่าๆจึงได้พากันเดินทางไปหาหลวงปู่สวง จนกระทั่งไปถึงกระท่อมที่ชาวบ้านบอก สิ่งแรกที่เห็นเมื่อไปถึงก็คือ เสาธงสูงปักอยู่ใกล้ๆกับต้นมะขาม และมีผ้าเหลืองพาดอยู่ แต่ไม่มีใครอยู่เลย จึงขึ้นรถแล้วก็ขับต่อเข้าไปในหมู่บ้าน เพื่อไปหาลุงตงเจ้าของกระท่อม ซึ่งเจ้านายผมรู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดี เพราะว่าเจ้านายผมมาที่นี่บ่อย เมื่อไปถึงบ้านลุงตง เจ้านายผมบอกลุงตงว่า เมื่อสักครู่นี้นะแวะไปที่กระท่อมหลวงปู่มาแต่ไม่เจอใครเลย ลุงตงจึงบอกว่า หลวงปู่สวงเพิ่งจะออกไปเมื่อตะกี้นี้เอง เจ้านายผมจึงขอร้องลุงตงว่า ให้ช่วยพาท่านตามหลวงปู่ให้หน่อย ด้วยความเกรงใจเจ้านายของผม ทำให้ลุงตงตกลงพาไป ทุกคนจึงขึ้นรถออกเดินทางตามหาหลวงปู่สวง ผมขับรถไปตามเส้นทางที่ลุงตรงบอก เส้นทางที่ไป เป็นถนนลูกรังมุ่งไปทางทิศใต้ แล้วเลี้ยวเข้าถนนลาดยาง เส้นทางไปอำเภอบัวเชด จนถึงบ้านบรุน แล้วเลี้ยวซ้ายไปตามถนนดินแดง ไปตามทางเกวียนวกไปวนมา จนกระทั่งเจอภูเขาสลับซับซ้อนอยู่เบื้องหน้า ซึ่งห่างจากบ้านบรุนไปประมาณกิโลกว่าๆเป็นที่โล่งกว้าง และมีกระท่อมอยู่หลังหนึ่ง ที่มีผู้คนมากมายหลายคนนั่งเรียงรายอยู่รอบๆกระท่อม ส่วนบนกระท่อมนั้น มีชายชรานุ่งขาวนั่งอยู่เพียงผู้เดียว แล้วเจ้านายผมก็หันมาบอกกับผมว่า นั่นแหละหลวงปู่สวง เราจอดรถเอาไว้ที่ข้างทางก็แล้วกัน เมื่อทุกคนลงจากรถหมด ได้พากันเดินตรงไปที่กระท่อมหลังนั้น เจ้านายผมพาผมและทุกคน เดินตรงเข้าไปหาหลวงปู่สวงที่นั่งชันเข่าอยู่ในกระท่อม พอไปถึง ทุกคนก็นั่งคุกเข่า แล้วก้มลงกราบหลวงปู่สวง แล้วผมก็เงยหน้าขึ้นมองหลวงปู่ ท่านนั่งด้วยท่าชันเข่าขึ้นข้างหนึ่ง มือปล่อยข้างๆตามสบาย ผิวท่านเกลี้ยงเกลามาก มือและแขนของท่านกลมกลึงเป็นมัดกล้ามเนื้อ ไม่มีรอยเหี่ยวย่น เหมือนคนรุ่นราวคราวเดียวกันเลย เมื่อมองตาของหลวงปู่ จะเห็นในตาที่แจ่มใส ไร้ความขุ่นมัว ท่านนั่งนิ่งเฉยมาก ไม่สนใจใครๆรอบข้างเลย จากนั้นเจ้านายผมก็คลานเข้าไปใกล้หลวงปู่ แล้วบอกกับหลวงปู่ว่า ท่านกับผมเดินทางมาจากอุบลราชธานีเพื่อมากราบขอพรหลวงปู่ แล้วเจ้านายผมก็ถอดสร้อยทองคำพร้อมพระ ที่คล้องอยู่ที่คออยู่ออกมา แล้วยื่นให้หลวงปู่ เพื่อจะให้หลวงปู่ปลุกเสกให้ หลวงปู่ได้ยื่นมือออกมารับ แล้วก็ยกขึ้นเป่าสองครั้ง พอเป่าเสร็จ หลวงปู่ก็โยนลงไปนอกกระท่อม ตรงที่ชาวบ้านนั่งอยู่ ชาวบ้านที่รับเอาไว้ก็เดินเอามาคืนให้กับเจ้านายของผม แล้วเจ้านายผมก็หันมาบอก ให้ผมเอาเหรียญที่ได้มาจากหลวงปู่จันทร์ให้หลวงปู่สวงปลุกเสกให้ ผมจึงเอาเหรียญทั้งหมดที่มีประมาณ10 องค์ ยื่นให้หลวงปู่สวงปลุกเสกให้ ท่านรับแล้วก็ยกขึ้นบริกรรมคาถา ปลุกเสกเสร็จก็ยื่นคืนให้ผม ไม่ได้โยนทิ้งเหมือนของเจ้านายผม สร้างความแปลกใจให้กับทุกคน รวมทั้งเจ้านายผมเป็นอย่างมาก หลายคนที่นั่งอยู่ในที่นั้นได้พูดว่า ไม่เคยเห็นหลวงปู่ทำแบบนี้มาก่อนเลย ปกติพอรับของจากผู้ที่ถวายแล้วท่านก็จะโยนไปทางอื่น ไม่เคยส่งกลับคืนให้เจ้าของเลยสักครั้งเดียว ผมสังเกตเห็นว่า แต่ละคนที่นั่งอยู่ในที่นั้น ไม่ได้ทำอะไรกันเลย นอกจากนั่งเฝ้ามองว่า หลวงปู่จะทำอะไร กิริยาอาการเป็นอย่างไรบ้าง แล้วพากันไปตีเป็นตัวเลข เพื่อเสี่ยงโชคกันต่อไป หลังจากที่อยู่คุยกับชาวบ้านพักหนึ่ง เจ้านายผมและคณะก็กราบลาหลวงปู่กลับ ในระหว่างเดินทางกลับ ผมได้ถามเจ้านายว่า ตกลงหลวงปู่สวงท่านเป็นพระ หรือว่าคนธรรมดากันแน่ครับ เพราะว่าเห็นท่านนุ่งขาวห่มขาวเท่านั้น จะมีสีเหลืองบ้างก็ตรงประคตคาดเอว เจ้านายกับลุงตงจึงอธิบายให้ผมฟังว่า หลวงปู่สวงท่านเป็นพระ ที่ไม่ยึดติดกับอะไรเลย ท่านจะนุ่งขาวห่มขาวเป็นบางวัน แต่ทุกวัน จะมีสีเหลืองติดกายอยู่เสมอเช่นรัดประคต หรือไม่ก็จะมีอังสะซ่อนอยู่ข้างใน แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมแปลกใจมาก แต่ไม่กล้าเอ่ยถามหลวงปู่สวง เพราะเพิ่งเจอท่านครั้งแรกนั่นก็คือ ผมเห็นคนที่ติดตามหลวงปู่สวงได้ตั้งเสาไม้ไผ่ ปักไว้ไม่ไกลจากกระท่อมนัก และเอาเชือกผูกโยงเข้ามาหากระท่อม ตรงกลางระหว่างเสากับกระท่อม จะมีกล้วยหนึ่งหวี และน้ำอีกหนึ่งขวด แขวนเอาไว้ แต่ผมก็ได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ในใจ เมื่อกลับถึงบ้าน ผมก็ได้เล่าเรื่องหลวงปู่ให้ภรรยาผมฟัง ถึงสิ่งที่ผมได้เห็นเกี่ยวกับหลวงปู่สวงในวันนั้น แปลกมากที่วันนี้ภรรยาผมนั่งฟังด้วยความสนใจเป็นพิเศษ เมื่อฟังจบเขาขอร้อง ให้ผมพาเขาไปกราบหลวงปู่สวงบ้าง เธอบอกว่าเธออยากเจอ อยากเห็นหลวงปู่สวงมาก รู้สึกเหมือนกับว่า หลวงปู่เป็นผู้วิเศษ ที่เคยเจอตอนเด็กๆเมื่อเห็นว่าเธออยากเจอหลวงปู่มาก พอผมมีเวลาว่าง จึงได้พาเธอไปกราบหลวงปู่สวง โดยไปหาหลวงปู่ที่เดิมทั้งสองแห่ง แต่การไปครั้งนี้ผมและภรรยา ต้องพบกับความผิดหวัง ลุงตงบอกว่าหลวงปู่ไม่อยู่ ท่านไปต่างจังหวัดหลายวันแล้ว ผมเพิ่งมานึกได้ในภายหลังว่า เหตุที่ผมไปแล้วไม่เจอหลวงปู่ อาจจะเป็นเพราะว่า ก่อนไป ผมไม่ได้จุดธูปเทียนอธิษฐานบอกกล่าวก่อนออกเดินทาง ตามที่เจ้านายผมเคยบอกเอาไว้ หลังจากนั้น ทุกครั้งที่ผมจะไปกราบหลวงปู่สวง ผมจะต้องจุดธูปบอกกล่าวก่อนเสมอ ทำให้ผมได้เจอกับหลวงปู่ทุกครั้งที่ผมไปหา หลังจากที่ภรรยาผมได้พบกับหลวงปู่แล้วเธอบอกว่า เป็นคนละองค์กันกับที่เธอเคยเจอตอนเด็กๆแต่ท่าทางกิริยา และมีอิทธิฤทธิ ปาฏิหาริย์เหมือนกันเลย เธอเคยถามหลวงปู่สวงถึงพระองค์ที่เธอเคยเห็นตอนเป็นเด็ก แล้วหลวงปู่ก็บอกว่า พระองค์นั้นยังมีชีวิตอยู่ ชอบบำเพ็ญเพียร เก็บตัวลึกลับอยู่ในป่า ไม่ชอบออกมาให้ใครเห็น นอกจากจะออกมาบางโอกาสเท่านั้น ภรรยาถามว่าหลวงปู่รู้จักไหม หลวงปู่สวงท่านบอกว่า ตาเขมา เคยเห็นเหมือนกัน จากการที่ผมได้เจอหลวงปู่หลายครั้ง ทำให้ผมได้มีโอกาสมองหลวงปู่อย่างใกล้ชิดและชัดๆจึงได้เห็นว่าสายตาของหลวงปู่ที่มองผมช่างเปี่ยมไปด้วยความเอ็นดู จนผมรับรู้ได้ถึงความอบอุ่นและสุขใจอย่างประหลาด จนผมได้กราบนิมนต์หลวงปู่ว่า หลวงปู่ครับ ว่างเมื่อไหร่ ขอให้ไปเยี่ยมลูกบ้าง หลวงปู่สวงยิ้ม และตอบว่า ให้รอไปก่อน ครั้งสุดท้ายที่ผมและภรรยาได้ไปกราบหลวงปู่ ก่อนท่านจะละสังขารประมาณ1 ปี ตอนนั้น หลวงปู่ไปพักอยู่ในไร่กลางป่าลึก แถบบ้านละลม จำได้ว่าในครั้งนั้น ผมและภรรยาเข้าไปกราบและถวายน้ำ หลวงปู่ท่านรับไว้ และส่งคืนให้ข้าพเจ้าอีก แล้วหลวงปู่ก็ชี้มาที่นาฬิกาที่ข้อมือของผม ผมจึงถามว่า หลวงปู่อยากได้เหรอครับ ท่านก็พยักหน้า ผมจึงถอดนาฬิกา แล้วยื่นถวาย หลวงปู่ก็รับไว้ แล้วมองหน้าผม และชี้ให้ผมดูที่นาฬิกา สร้างความงุนงงให้กับผมเป็นอย่างมาก เพราะว่าผมไม่สามารถจะแปลความหมายในสิ่งที่หลวงปู่สื่อมาได้ หลังจากที่ชี้นาฬิกาแล้ว หลวงปู่ก็ชี้ไปที่ภรรยาผม พร้อมกับยื่นนาฬิกาส่งคืนให้ผม ยังไงยังไง ผมก็แปลความหมายไม่ออก จากนั้นผมก็กราบลากลับ หลังจากที่ได้กราบหลวงปู่ในครั้งนี้แล้ว ผมก็ไม่ได้กราบหลวงปู่อีกเลย เพราะว่าผมได้โยกย้ายไปปฏิบัติงานในหน้าที่ใหม่ ซึ่งอยู่ห่างไกล จึงไม่มีเวลาได้ไปกราบหลวงปู่เลย จนครั้งสุดท้าย มีโอกาสได้ผ่านไปจังหวัดศรีสะเกษ และได้ทราบว่า หลวงปู่ได้ละสังขารแล้ว ผมจึงได้ชวนภรรยา ไปกราบสรีระหลวงปู่สวงที่วัดไพรพัฒนา วันที่ผมไปกราบนั้น หลวงปู่เพิ่งจะละสังขารไปได้1 เดือนเศษ แต่แล้ว สิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นกับภรรยาผม เมื่อกลับมาถึงบ้าน หลังจากไปกราบสรีระหลวงปู่สวง จู่ๆภรรยาของผมก็เกิดอาการผิดปกติ นั่งซึม ปากก็อมนิ้วชี้อยู่ตลอดเวลา เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตอบ ถามอะไรก็นิ่งเฉย จนสักพักหนึ่ง ก็พูดขึ้นมาว่า นี่คือปู่นะ ผมจึงถามว่าปู่ไหน หลวงปู่สวงในร่างภรรยาผมจึงตอบว่า หลวงปู่สวงมาส่ง ตอนแรกผมตกใจ ในอาการของภรรยา แต่พอรู้ว่า หลวงปู่สวงมาส่ง ผมรู้สึกดีใจมาก และได้ขอนิมนต์ให้หลวงปู่เข้าบ้าน พร้อมกับขอให้หลวงปู่อยู่ที่บ้านสักพักหนึ่ง เพื่อความเป็นสิริมงคล และร่มเย็นเป็นสุข ทุกวันนี้ ข้าพเจ้าและภรรยา ยังเชื่อว่าหลวงปู่ยังอยู่กับเราตลอดมา แล้วหลวงปู่สวง ก็แสดงให้เห็นว่า ท่านได้ทำตามสัญญา แม้ว่าหลวงปู่จะได้ละสังขารไปแล้ว ที่ครั้งหนึ่ง ผมเคยบอกกับท่านว่า หลวงปู่ ยังไงยังไงขอให้หลวงปู่ไปเยี่ยมลูกบ้าง และหลวงปู่ก็บอกว่าให้รอไปก่อน แล้วหลวงปู่ก็มาจริงๆตามที่ท่านได้เคยบอกไว้ หลวงปู่สวง ท่านจะยึดมั่นในสัจจวาจา พูดอย่างไรทำอย่างนั้นและไม่เคยลืม ว่าได้เคยพูดอะไรเอาไว้กับผมบ้าง นี่คืออมตะอริยสงฆ์ในดวงใจของเราทุกคน หลวงปู่สวง เทวดาเล่นดิน อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคีเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ